เรื่องราวแปลกๆของวงออดิชั่น ที่ต้องไปออดิชั่นเพื่อเอางานเล่นเพลงในร้านเหล้าแห่งหนึ่ง จนต้องได้นอนพักในโรงแรมที่ทางร้านเตรียมไว้ให้ และโรงแรมนี้เอง ที่ได้นำพาพวกเขาไปพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆ กับเรื่องที่มีชื่อว่า วงออดิชั่น นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณโบนัส เหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นมีร้านหนึ่งได้ว่าจ้างให้คุณโบนัสและทีมไปเป็นดีเจเปิดเพลงให้ที่ร้าน ซึ่งทางร้านบอกว่ากำลังจะมีการจัดงาน อยากได้ดีเจมาช่วยเปิด ถ้าเล่นดีก็จะมีการจ้างต่อ โดยค่าใช้จ่ายในการเดินทางรวมถึงที่พักทางร้านจะเป็นคนออกให้ทั้งหมด แล้วร้านก็ได้บอกอีกว่ามีวงอื่นเข้ามาร่วมออดิชั่นด้วย โดยจะมีการเริ่มออดิชั่นอีกร้านหนึ่ง แล้วถ้าผ่านก็จะได้เข้ามาเล่นที่ร้านหลัก ระหว่างเดินทางไปออดิชั่นที่ต่างจังหวัดก็จะต้องผ่านร้านแรกที่จะต้องไปออดิชั่นก่อน คุณโบนัสได้โทรติดต่อทางร้านเรื่องที่พัก ทางร้านก็บอกมาว่า คืนนี้ให้หาที่พักเองก่อนแล้วค่อยมาเบิกทีหลัง เพราะทางร้านยังไม่ได้เตรียมไว้ให้ คุณโบนัสกับเพื่อนก็ได้ขับรถหาที่พักกัน ด้วยความที่ยุคนั้นที่พักจะไม่ได้มีเยอะมาก เขาได้ไปเจอป้ายที่พักตรงไหนก็จะจอดแวะตรงนั้นเลย และระหว่างทางก็มีโรงแรมหนึ่งอยู่ข้างทางพอดีก่อนถึงตัวจังหวัด แล้วอีกไม่นานก็จะถึงเวลาออดิชั่นแล้วเขาเลยตัดสินใจเลือกนอนโรงแรมนี้ โรงแรมนี้มีลักษณะไม่ค่อยใหญ่มาก เป็นโรงแรมที่เก่านิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แย่มาก มีทั้งหมด2ชั้น เขาเดินทางไปถึงประมาณ5 ทุ่มกว่าก็เข้าไปจอดรถด้านหน้าโรงแรม คุณโบนัสเข้าไปข้างในก็เจอกับคุณป้าคนหนึ่งเดินเข้ามาหา ป้าคนนั้นอายุค่อนข้างเยอะ ลักษณะการแต่งตัวก็เหมือนกับป้าทั่วไป คุณป้าเดินเข้ามาถามว่า จะมาพักใช่ไหม คุณโบนัสก็เลยตอบไปว่า ใช่ครับ พักทั้งหมด9คนครับมีห้องเหลือบ้างไหมครับป้า ป้าก็ยิ้มให้แล้วก็บอกว่า มี จะเอากี่ห้อง3ห้องพอไหม หรือว่าจะเอา4ห้อง แล้วตอนนั้นเองคุณโบนัสก็ไม่อยากให้ค่าห้องแพงมากเลยบอกป้าไปว่าขอพักแค่3ห้องก็แล้วกันครับ ป้าก็ได้ยื่นกุญแจมาให้ ซึ่งทุกห้องจะเป็นห้องชั้น2ต้องเดินขึ้นบันไดไป ระหว่างที่กำลังจะเดินขึ้น คุณโบนัสก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างด้านบนทางเดินขึ้นบันได ตรงผนังด้านบนจะมีรูปคุณป้าใหญ่ๆรูปหนึ่งขนาดเท่ากับคนจริง แต่ในรูปคุณป้าสวมชุดไทยถ่าย ซึ่งเห็นแล้วเขาก็รู้สึกแปลกมากๆปกติไม่ค่อยเห็นเจ้าของเอารูปใหญ่ขนาดนี้มาแขวนไว้ที่โรงแรม แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เขารีบขึ้นเอาของไปเก็บ แล้วก็รีบเดินทางไปออดิชั่นต่อเพราะวงของเขาต้องขึ้นเที่ยงคืน พอเริ่มออดิชั่นเสร็จ ทุกอย่างก็เรียบร้อยทุกคนก็กลับมาที่พักเหมือนเดิม จอดรถด้านหน้าแล้วก็เดินขึ้นไปชั้น2เหตุการณ์ก็เหมือนจะผ่านไปตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนเวลาผ่านมาถึง 9 โมงเช้า ระหว่างที่ทุกคนยังหลับอยู่ เพราะนอนกันค่อนข้างดึก อยู่ๆก็มีเสียงคนมาเคาะประตู คุณโบนัสก็ตื่นขึ้นมางัวเงียรีบเปิดประตูออกไปดูก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง เขายืนอยู่หน้าประตูดูท่าทางค่อนข้างโมโห แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ทำไมถึงมานอนที่ตึกนี้ คุณโบนัสก็งงๆแล้วก็ถามไปว่า ก็ผมเช็คอินมาจากด้านล่าง ป้าก็ให้กุญแจมาพักด้านบนผมก็จ่ายเงินตามปกตินะครับมีอะไรหรือเปล่าครับ ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า มันจะเป็นไปได้ยังไง ตึกนี้กำลังรีโนเวทใหม่อยู่ยังไม่เปิดให้เข้าพัก ที่ฟอนต์ก็ไม่มีใครอยู่ คุณโบนัสถึงกับงงเพราะเขาเจอกับป้าคนนั้นจริงๆ เขาไม่เชื่อสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นพูดก่อนจะรีบลงไปด้านล่างก็เห็นว่าที่ฟอนต์ว่างจริงๆ ไม่มีคนและไม่มีของอะไรตั้งอยู่เลย รูปภาพป้าที่เขาเคยเห็นก็ไม่มี ทุกอย่างดูเหมือนกำลังถูกตกแต่งอยู่ ผู้ชายคนนั้นเริ่มขึ้นเสียงมาเลยว่า พวกคุณงัดเข้ามาใช่ไหม แต่คุณโบนัสก็ยังยืนยันว่าผมไม่ได้งัด เมื่อคืนมีป้าแก่ๆคนหนึ่ง เข้ามารับผมแล้วก็ยื่นกุญแจให้ ผมก็ขึ้นไปข้างบนตามปกติ แล้วคุณโบนัสก็ได้บอกลักษณะหน้าตาของป้าไป แต่ผู้ชายคนนั้นก็ยังยืนยันว่า เป็นไปไม่ได้ เพราะทางขึ้นชั้นสองมันถูกล็อกด้วยประตูม้วนเหล็ก พอคุณโบนัสมองดูก็เจอประตูม้วนเหล็กที่มีกุญแจคล้องอยู่จริงๆ เขากับเพื่อนต่างก็สับสนไปหมด แต่เมื่อคืนทั้งไฟและห้องน้ำก็ใช้ได้ตามปกติ แต่พอคุณโบนัสพูดถึงป้าคนนั้นเหมือนผู้ชายคนนั้นเองก็เริ่มรู้แล้วเขาเลยไม่เอาเรื่อง แต่ก็ไม่ได้เล่าว่าป้าเป็นใคร วันนั้นทุกคนในทีมเลยต้องเดินทางกันต่อ ระหว่างเดินทางก็คุยกันขำๆไปว่า สงสัยเมื่อคืนจะโดนผีหลอก ป้าคงร้อนเงิน และทุกคนก็พากันหัวเราะไป จนเดินทางมาถึงอีกหนึ่งร้าน รอบนี้ร้านจะอยู่ที่โรงแรมชั้นใต้ดินซึ่งทางเจ้าของร้านก็คือคนเดียวกันกับเจ้าของโรงแรม เขาเลยเปิดห้องให้คุณโบนัสและเพื่อนนอนที่ชั้น3เพราะตอนนั้นคุณโบนัสได้งานแล้วหลังจากที่ออดิชั่นเสร็จ ทางร้านรู้สึกว่าวงคุณโบนัสเล่นค่อนข้างดีเลยจ้างพวกเขาต่อ โดยพวกเขาจะต้องอยู่เล่นประมาณ1อาทิตย์ก่อน ระหว่างนี้ก็ให้นอนที่โรงแรมไปเลย หลังจาก1อาทิตย์เดี๋ยวทางโรงแรมจะไปหาเช่าบ้านให้อยู่ คุณโบนัสกับเพื่อนก็ไม่ได้ติดอะไรเพราะโรงแรมก็ค่อนข้างดี ในวันแรกที่เดินทางไปถึงโรงแรมทุกคนก็ขับเข้าไปจอดหน้าลานจอดรถแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น3เวลาตอนนั้นก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าๆพอลิฟต์ขึ้นไปเรื่อยๆ แทนที่ลิฟต์จะหยุดชั้น3กลับไปอยู่ที่ชั้น4ทุกคนมองหน้ากัน แต่ก็คิดว่า คงจะมีคนกดลิฟต์เพื่อที่จะลงมาชั้นล่างเลยไม่ได้คิดอะไร แต่พอลิฟต์เปิดไปถึงชั้น4ปรากฏว่าตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย แล้วชั้นนี้ก็เงียบมากๆคุณโบนัสคิดว่าคงเป็นเด็กมากดเล่นเลยไม่ได้สนใจอะไร เขาเลยกดลิฟต์ให้กลับลงไปชั้น3พอเปิดประตูลิฟต์ออกมาก็จะเป็นช่องทางเดินด้านหน้า และจะมีทางเดินแยกอีกทีซ้ายขวาเป็นลักษณะคล้ายรูปตัววาย ครั้งนี้พวกเขาได้นอนกันทั้งหมด4ห้อง ก็คุยกันว่าใครจะนอนห้องไหนบ้าง แล้วก็เอาของไปเก็บเตรียมที่จะไปเล่นกันในคืนแรก คืนนั้นตรงกับคืนวันศุกร์พอดี เหตุการณ์ก็ผ่านไปตามปกติ ตั้งแต่คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์ จนถึงคืนวันอาทิตย์ แต่สิ่งที่พวกเขารู้สึกเจอบ่อยๆและรู้สึกว่ามันแปลกมากๆคือ ทุกครั้งที่พวกเขาเล่นดนตรีเสร็จแล้วจะกลับเข้าไปนอนที่โรงแรม เขาก็มักจะกดที่ชั้น3ทุกครั้ง แต่ลิฟต์กลับไปจอดที่ชั้น4ตลอด มีอยู่ครั้งหนึ่งลิฟต์ได้ค้างอยู่ที่ชั้น4ไม่สามารถกดลงมาได้ จนทุกคนต้องเดินลงบันไดมาที่ชั้น3แล้วก็กลับเข้าไปนอนในห้อง พอวันถัดมาตรงกับวันจันทร์ หลังจากเลิกงาน วันนั้นลูกค้าเยอะมากๆจนห้องในโรงแรมเต็มไปทั้งหมด คุณโบนัสพาเพื่อนออกไปซื้อของข้างนอก แต่พอกลับเข้ามา เขามองไปที่ด้านบนกลับเห็นว่าทุกห้องทุกชั้นเปิดไฟทุกดวง มีแค่ชั้น4ชั้นเดียว ที่ไฟถูกปิดทุกห้อง พอเห็นแบบนั้น คุณโบนัสเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆเลยเข้าไปถามยามว่า ทำไมชั้น4เขาถึงปิดไฟทั้งหมด ค่าเข้าพักเหรอครับพี่ พี่ยามก็เหมือนจะคิดๆแล้วเขาก็ตอบมาว่า อ๋อ แอร์เสียครับ และตอนนั้นคุณโบนัสก็คิดในใจว่า แอร์ที่ไหนจะมาเสียทั้งชั้นแบบนี้ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร และช่วงวันที่4ถึงวันที่5ที่เขาเข้าอยู่ เขาก็เริ่มได้ยินเสียงเหมือนมีใครวิ่งอยู่ชั้นบน เป็นเสียงกระพวนเท้าของเด็กวิ่งเล่นไปมา เขาก็ได้แต่คิดว่าคงเป็นลูกของลูกค้า ก็เลยไม่ได้คิดอะไร จนพอมาถึงวันที่6ของการเล่นดนตรี รอบนี้มีลูกค้าชวนนักร้องในวงเหล้าไปดื่มด้วย ซึ่งคนอื่นๆก็พากันกลับก่อน จนถึงวันที่7ปรากฏว่า นักร้องคนที่ไปกินเหล้าเมื่อคืนไม่ยอมมาทำงาน เพื่อนพยายามตามหาพยายามโทรหา แต่ก็ติดต่อไม่ได้ และก็ไม่มีใครเจอเขาในโรงแรม แต่ตอนนั้นไม่มีใครคิดเรื่องลี้ลับ เพราะเมื่อคืนนักร้องคนนี้ก็ได้ไปดื่มกับลูกค้าอาจจะกลับพร้อมกับลูกค้าก็ได้ แต่ก็ไม่ควรจะทิ้งงานขนาดนี้ ถึงขั้นที่ไม่มีใครติดต่อได้ หายไปแบบหาตัวไม่เจอเลยทั้งคืน จนสุดท้ายวันนั้นก็ต้องให้นักร้องคนอื่นมาร้องเพลงแทน พอเล่นเพลงเสร็จทุกคนก็รีบกลับมาเข้านอน จนมาถึงตอนเช้าของวันนั้น มีแม่บ้านมาเคาะประตูห้องของคุณบัวนัท พอคุณบัวนัทเปิดประตูออกไปดู แม่บ้านคนนั้นก็เหมือนจะมาทำความสะอาด แกพูดกับคุณบัวนัทว่า คุณ ตามมาที่นี่หน่อย เพื่อนคุณหายหรือเปล่า คุณโบนัสก็เริ่มงงเขาพยายามคิดในใจว่า ป้าแม่บ้านรู้เรื่องนี้ได้ยังไง แต่ก็ตอบไปว่า ใช่ครับเพื่อนผมหาย แม่บ้านเลยเดินนำขึ้นไปที่ชั้น4เขาเดินไปจนสุดซอยของห้อง แล้วก็ไปเปิดประตูห้องห้องหนึ่ง พอเปิดออกมา ห้องนั้นก็เป็นห้องที่เย็นมากๆเหมือนเปิดแอร์ทิ้งไว้ จนพอเข้าไปคุณโบนัสก็เริ่มหนาวอย่างบอกไม่ถูก ห้องนี้มีลักษณะแปลกๆภายในห้องคล้ายกับห้องอื่นๆแต่เหมือนจะถูกทุบเชื่อมกัน2ห้อง และทางเข้าห้องถัดไปก็จะมีผ้าม่านปิดอยู่ และนักร้องเพื่อนของคุณโบนัสก็นอนอยู่ที่พื้น คุณโบนัสรีบเข้าไปปลุกเพื่อน เพื่อนก็ตื่นขึ้นมาในลักษณะงัวเงีย แต่พอเพื่อนมีสติ เพื่อนก็พูดกับคุณโบนัสว่า น้องไปไหน น้องสองคนนั้นไปไหน พ่อแม่เขามารับไปแล้วยัง คุณโบนัสก็งงๆกับสิ่งที่เพื่อนพูด เลยถามเพื่อนไปว่าน้องไหน เพื่อนเลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนก่อนที่จะลงไปเล่นดนตรี มีน้องสองคน คนแรก5 ขวบ อีกคนอายุประมาณ2 ขวบกว่าๆวิ่งมารออยู่ที่หน้าทางออก น้องได้มาจับมือเขาไว้แล้วก็ร้องไห้พร้อมกับบอกว่า พี่ พี่เห็นแม่หนูไหม หนูมารอแม่ แม่หนูบอกว่าจะมารับแต่ยังไม่เห็นเลย เขาเลยถามว่า แล้วพ่อแม่หนูไปไหน น้องก็ได้แต่ส่ายหัว เขาเลยบอกน้องไปว่า อยู่ห้องไหนเดี๋ยวพี่ไปรอเป็นเพื่อนก็ได้ แล้วน้องก็พามารอในห้องนี้ จากนั้นเขาก็หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ พอแม่บ้านได้ยินแบบนั้นป้าแม่บ้านก็ตกใจมาก ถึงกับรีบเปิดม่านที่ปิดประตูอีกฝั่งเอาไว้ออกมาให้ดู แล้วป้าก็พูดว่า เด็กที่คุณเห็น ใช่สองคนนี้ไหม สิ่งที่คุณโบนัสและเพื่อนเขาเห็นทำให้เขาถึงกับช็อก เพราะด้านในอีกห้องมีโลงเย็นเล็กๆ2โลงตั้งอยู่ ด้านบนโลงถูกคลุมด้วยผ้าคลุมลายการ์ตูน และก็มีรูปหน้าเด็กตั้งเอาไว้บนโลง เพื่อนถึงกับรีบตอบว่าใช่สองคนนี้เลย แล้วเพื่อนก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออก ป้าเลยได้เล่าให้ฟังว่า เด็กสองคนนี้เป็นลูกของเจ้าของโรงแรม น้องชอบวิ่งเล่นที่ชั้น4แล้วก็กดลิฟต์ขึ้นลงเล่น จนมีครั้งหนึ่งตอนนั้นช่วงเวลา 9 โมงกว่าๆเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวไม่อยู่กันแล้ว ส่วนใหญ่จะออกไปข้างนอกกันทั้งหมด พ่อแม่ของน้องก็ไปทำธุระที่ต่างจังหวัด ทิ้งน้องเอาไว้กับป้าแม่บ้าน แล้วน้องก็วิ่งเล่นกัน2คน จนเผลอไปกดลิฟต์เล่น พอเข้าไปในลิฟต์ อยู่ๆไฟก็ดับทั้งจังหวัด แม่บ้านก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเห็นว่าไม่มีคนอยู่เช็คเอาท์ออกไปกันทั้งหมดแล้ว แล้วก็คิดว่าน้องคงจะไปกับแม่บ้านคนอื่นๆจนกว่าไฟจะมาก็เกือบ5 ชั่วโมง พอลิฟต์ใช้ได้ สิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนตกใจมาก เพราะด้านในห้องเห็นน้องกอดกันเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ พอแม่ของน้องรู้เรื่อง พวกเขาก็ทำใจเผาศพน้องไม่ได้ได้ตัดสินใจซื้อโลงมาใส่ศพน้อง แล้วก็ปิดตายชั้น4ทั้งชั้น ส่วนป้าแม่บ้านเองก็เอาข้าวเอาน้ำมาไหว้น้องทุกวัน คนในโรงแรมก็เจอน้องวิ่งเล่นบ้าง แต่น้องก็ไม่เคยมาทำให้ใครกลัว ซึ่งเรื่องราวแบบนี้เคยเกิดขึ้นกับดาราคนหนึ่งมาแล้ว และดาราคนนี้ก็ได้ตื่นมาในห้องที่วางศพน้องเหมือนกัน ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นดาราคนไหนก็ไปสืบเอาเองนะครับ และนี่ ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณโบนัสได้เล่าให้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ